ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อ่าสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube โอ้ฝากกับห้องพี่น้องมาเด้อมากินข้าวกับอาจารย์มื้อนี้ได้ทอดไก่ครับเอ่อทอดไก่เด้อครับเด้ออ่ะนี่ยัง อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้เขามาอาจารย์จะให้แนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับนอยกับลาวเราเข้าทั้งสองเลยนอยเข้าไปแปดเจ็ดลาวเข้าสองศูนย์ศูนย์สองวันเกิดอาจารย์นะครับก็เต็มเต็มไหนใครรวยบ้างคอมเมนต์หน่อยนะครับเออมื้อนี้อาจารย์ก็ เนี่ยกินข้าวง่ายๆครับบ้านๆครับทอดไข่ในอยู่ในครัวนะครับอืม เลยเข้ามากับฝากคอมเมนต์ในเด้อว่ามื้อใดเมื่อวานใครได้บ้างครับเมื่อวานใครได้บ้างขออนุญาตใช้ภาษากลางนะเพราะว่า เอฟ ซี ก็มีทั้งคน ภาคกลางแล้วก็คน มีนะโอ้ยนะครับอ่ะ อ่ะทุกคนครับเข้ามากับสวัสดีกันนะครับเด้ออ่ะ สวัสดีอ่ะ ฮานอยวันนี้นะครับจะเข้าอีกไหมเมื่อวานเข้าแปดเจ็ดลาวเข้าสองศูนย์นะครับเนาะนอยวันนี้เด่นสี่ฟันสี่รุดสี่ครับสี่ศูนย์ สี่สาม สามศูนย์ สี่สองสี่แปดสี่ห้าฟังอีกครั้งสี่ศูนย์สี่สามสามศูนย์เข้ามาเลยเลยบ่ได้ท้ายไป สี่สองสี่แปดสี่ห้านะครับสามตัวมีสี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์สองนะครับฟังอีกครั้งสี่ศูนย์สามสี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์สองเม็ดเดียวสี่ศูนย์ศูนย์สี่ครับสำหรับหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์ขออนุญาต รับประทานอาหารก่อนนะครับมื้อนี้อาทิตย์สันๆอย่าลืมเด้อนี่เด้อบ๊ายบายไปแล้วครับกดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้อาจารย์แน่ ครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับเราจะได้ปังๆกันอีกนะครับยินดีกับทุกคนนะอย่าลืมไปใส่บาตรให้อาจารย์ด้วยแล้วก็ดูคลิปอาจารย์ให้จบนะครับใครดูจบพิมพ์คำว่าดูจบให้หน่อยครับขอบคุณมากๆ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนมื้อนี้ก็ดิกินข้าวกะทิเวลากินข้าวอาจารย์ที่มักจกไว้อ่าให้มันเป็นปริมาณดีนะครับ อืมอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ